ที่หอประชุมพีชปุระโรงแรมโคสิตฮิลล์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมพื้นฐานความรู้ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำครั้งที่ 1/2561 โดยมีนางจารุทัศน์สื่อประเสริฐสุขผู้อำนวยการส่วนประสานและบริหารจัดการลุ่มน้ำป่าสักสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 2 กล่าวรายงานโดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการองค์กรลุ่มน้ำประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการอบรมนางจารุทัศน์สื่อประเสริฐสุขผู้อำนวยการส่วนประสานและบริหารจัดการลุ่มน้ำป่าสักสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 2 กล่าวว่ารัฐบาลกำหนดยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 6 ด้านโดยมอบให้กรมทรัพยากรน้ำเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการจัดทำแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการในระดับลุ่มน้ำ 25 ลุ่มน้ำหลักของประเทศภายใต้แผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำชาติเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีคือประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนประกอบกับคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการจัดการบริหารทรัพยากรน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบในพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งและช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยแล้งสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการลุ่มน้ำป่าสักจึงได้ดำเนินการจัดอบรมให้พื้นฐานความรู้ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ตามบริบทของลุ่มน้ำได้อย่างเหมาะสมสร้างเครือข่ายบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่กลุ่มน้ำสาขาให้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำอนุรักษ์ฟื้นฟูและดูแลรักษาทรัพยากรน้ำอย่างเป็นรูปธรรมตลอดจนเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ถ่ายทอดเจตนารมณ์ของผู้บริหารจัดการน้ำและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารทรัพยากรน้ำในพื้นที่